กลับเข้ามาในช่วงนี้นะครับคุณผู้ชมครับซึ่งเป็นเบรกสุดท้ายแล้วที่คุณผู้ชมต้องติดตามนะฮะเรื่องราวทั้งหมดของผู้หญิงเก่งคนนี้นะฮะไก่อูกัสนะครับอย่างที่ผมบอกไปเมื่อตอนเปิดรายการของเรานะครับว่าเมื่อใดครับคุณผู้ชมครับที่ชาติต้องการ เรื่องราวของดีไซเนอร์แน่นอนคุณผู้ชมจะต้องเจอกับผู้หญิงคนนี้อย่างแน่นอนครับหลังจากที่เราได้พูดคุยกันมานะครับคุณผู้ชมครับตั้งแต่ต้นจนจบรายการนะครับว่าผู้หญิงคนนี้นะฮะถือว่าเป็นผู้หญิงที่เขาเรียกว่าใช้ชีวิตนะฮะตั้งแต่เขาเรียกว่าใช้ชีวิตอยู่เมืองไทยไปประสบความสำเร็จในเมืองนอกนะครับได้รับรางวัลต่างๆมากมายเป็นการการันตีนะครับที่เรียกได้ว่าหลายคนก็รู้จักรางวัลนะครับแล้วก็เรียกว่าเดินสายกวาดรางวัลในต่างประเทศนะครับ
นะพี่ไก่นะ ค่ะ ค่ะ
ด้วยอย่างหนึ่งเลยนะคือความเป็นคนไทยความเป็นเลือดไทย
ค่ะ
ความ ภูมิใจที่เกิดเป็น คนไทยที่มีเขาเรียกว่ามีเชื้อสายไทยแล้วพยายามที่จะนำความเป็นไทยไปถ่ายทอดให้กับคนทั่วโลก วันนั้นครับพี่ไก่วันที่พี่ไก่ได้รับรางวัล
ค่ะ
นะครับได้รับรางวัล ได้รับรางวัลสูงสุด
อือฮึ
ได้หยิบธงชาติไทย โบกสะบัดอยู่บนเวทีโลก
ค่ะ
ที่หลายคนทั่วโลกได้เห็น
ค่ะ
หลายคนทั่วโลกได้ยืนขึ้นตบมือ
ค่ะ
ให้กับผู้หญิงที่เรียกได้ว่า สุดยอดที่สุด
ค่ะ
ของเวทีแห่งนั้น
ค่ะ
และเป็นคนไทย
ค่ะ
ถ้า พี่ไก่ณวันนั้น อาจจะมีอุบัติเหตุ โดนยิงตาย
อือฮึ
หรือว่าอาจจะเกิดการไม่พอใจระหว่างคู่แข่งขัน
อืม เป็นไปได้
ใช่ไหมฮะโดนยิงตายบนเวทีแห่งนั้น
อืม ค่ะ
ในขณะที่กำลังกำธงชาติไทยอยู่ แล้วหน้าที่ของเราได้เสร็จสิ้นลงแล้ว
ค่ะ
พี่ไก่คิดเห็นยังไงเรื่องนี้ ถ้าวันนั้นเราตายไป
เอ่อ ตายในหน้าที่ก็ดูธรรมดาไปนะ สำหรับพี่ไก่ พี่ไก่คิดว่าเกิดมาชาติหนึ่งอ่ะ ไม่เสียชาติเกิดแล้วล่ะ
อืม
คิดอย่างนั้นเลยนะ
ครับ
ถ้าคิดว่าคิดแค่แบบว่า อย่างอื่นมันธรรมดา พี่ไก่ว่าเกิดมาชาติหนึ่งไม่เสียชาติเกิด อะไรที่ คนอื่นทำไม่ได้เราได้ทำแล้ว
อือฮึ
คุณคุณรู้ไหม
อืม
ขณะที่ Finale Fashion Show เนี่ย ทุกคนเดินออกมาสวยหมด
อืม
ต่างช่องต่างชาติ ใส่ผ้าไทยมาสวยหมด
ครับ
พี่ไก่ไม่ได้บอกใคร แต่ให้เขาเตรียมธงไทยไว้สองข้าง
อืม
เขาคงนึกว่าเอามาประดับเวทีอยู่สองข้าง
อืม ครับ อ้อขออนุญาต
ท่านกง ค่ะ
มีคนไทยกี่คนครับนะ
รู้สึกจะ มีท่านกงสุลไปดูอยู่แล้ว
ครับ
ท่านทูตอะไรแบบนี้
อืม
แล้วก็นางแบบนายแบบ นางแบบ สองสามคน ก็ประมาณ หกเจ็ด คนมั้งคนไทย
หกเจ็ดคนอืม
อ่ะฮะแต่ในบูธน่ะจะเยอะในบูธไทย
อือฮึ
เพราะมันเป็นดูไบช้อปปิ้งเฟสติวัล
ครับ อืม
ซึ่งพี่ไก่ไปออกงานอ่ะฮะ
อืม
นั่นแหละ มัน มัน พอพอเสร็จแล้วบอกให้เขาเอามาวางแต่เราไม่ได้บอก
อาธงชาติครับ
ไม่ได้บอกมาเสียบไว้ประดับเขานึกว่ามาประดับมีของ
อือฮึ
ยู เอ อี มีไทย
อะฮะ
แต่พอ finale ปุ๊บนางแบบอะไรเดินออกมาหมด
ครับ อืม
เราไม่ อ่า เปิดตัวดีไซเนอร์เดินออกมาเป็นดีไซเนอร์คนอื่นก็โค้งแล้วก็วิ่งเข้าไป
ครับ อือฮึ
ส่วนใหญ่จะเป็น pattern นั้น
อะฮะใช่ครับ
จะกลัวทำไม ในเมื่อวันนี้มาถึง
อืม
แล้วจะ
อืม
ทำไมอ่ะ เมื่อโอกาสมาถึงเนี่ยแล้วปล่อยโอกาสทำไมอ่ะ
ครับ อืม
ไม่รู้วันวันหน้าเนี่ย อย่างที่บอกโดนยิงตายแล้วพี่เกดจะได้โบกอีกไหมเนี่ยธงไทยฉันไม่สนใจแล้ววันนั้นใครจะด่าฉันว่าเอาของสูงมาเล่น
ครับอืม อา ครับ เออ เออ
ฉันไม่ใส่ใจแล้ววันนั้นอ่ะฉันก็ไปพี่ไก่ก็เลยวิ่งไปหยิบธงไทยแล้วมาโบกเลย
ครับครับ อืม ครับอืม
แล้วตากล้องฝรั่งจับ
อืม
ภาพนั้น
อืม
ซึ่งทำให้พี่ไก่แบบว่าเป็นรูปประวัติศาสตร์
ครับ
มากๆเลย ภูมิใจค่ะ
อืม
ภูมิใจดูเมื่อไหร่ก็รู้สึกมันใช่มันอหังการ อุมากรนี่อหังการมาก
อืม อหังการมาก
กล้าได้ไงอ่ะ แบบว่าเป็นผู้หญิงเป็นถ้าเขาบอกว่าชะนีนางนี้ใช่ไหม
อืม อืม
เอามาโบกได้ไง
นะครับ แล้วถ้าสมมุติว่าวันนั้น วันที่มีคนไทยอยู่ไม่กี่คนบนเวทีโลกแห่งนั้น
ค่ะ ค่ะ
มีผู้หญิงไทยคนนี้ที่เรียกได้ว่าข้าคือคนไทยไปประกาศศักดาโลก
ค่ะ
ที่นั่น
ค่ะ
ด้วยผ้าไทย
ค่ะ
ด้วยลายผ้าของผ้าไทย
อือฮึ
ด้วยสองมืออย่างที่เราได้คุยกันไปเมื่อช่วงก่อน สองมือของบุพการีที่ออกแบบผ้าไทย
ใช่ บรรพบุรุษเรา
มีสี่ตาที่ชมการประกวดชมการตัดสินนั้นอยู่ เป็นสี่ตาที่บอกว่าเป็นพ่อหลวงและแม่หลวงของคนไทย พี่ไก่อยากจะบอกอะไรกับสองพระองค์ที่ทอดพระเนตรอยู่ในช่วงเวลานั้นไหมครับ
อืม มันเป็นเหตุการณ์ที่สำคัญมาก ใช่ อยากให้ท่านเห็น อยากบอกว่า คนผู้หญิงตัวเล็กๆอ่ะ ซึ่งไม่ได้ไปรบเพื่อชาติ แต่ใช้พัตตาภรณ์ใช่ เครื่องนุ่งห่ม ไปชนะคน ไป ไปชนะใจคนดีกว่า อย่าเรียกว่าชนะเขา ไปชนะใจคนทั่วโลก อยากให้ท่านภูมิใจค่ะ แค่นั้น พี่ไก่รู้สึกดี แล้วอยากบอกคนไทยทุกคนว่า ให้รักเมืองไทยมากๆ ให้รักท่านมากๆ เพราะไม่รู้ว่าเราจะเกิดมาได้อีกหรือเปล่า
อืม
นะฮะ ที่มีกษัตริย์เก่งๆแบบนี้นะฮะ โอเค
ไปสัมผัสมาหลายประเทศทั่วโลก
ค่ะ
อยากให้พี่ไก่พูดถึงประเทศไทย ผืนแผ่นดินไทย ไปยิ่งใหญ่มาทั่วโลก แต่วันนี้กลับมายิ่งใหญ่ในผืนแผ่นดินไทย แผ่นดินแม่อีกครั้งหนึ่ง
ค่ะ
ฝากถึงคนไทยที่กำลังชมรายการข้าคือคนไทยอยู่ในขณะนี้นะครับ
อ่า ไม่มีที่ไหนแบบอบอุ่น แล้วก็มีความเป็นกันเองที่สุด แล้วก็มี มีทรัพย์ในดิน มีสินในน้ำ มีความโอบอ้อมอารีซึ่งกันและกัน นั่นคือจุดแข็งของเรา ให้รักษากันเอาไว้ แต่จุดอ่อนของเรา พวกเราสบายเกินไป เพราะฉะนั้นพวกเราควรทำงานให้หนักกว่านี้ เพื่อดูแลรักษา เขาเรียกประเทศชาติให้เจริญรุ่งเรืองมากกว่านี้ค่ะ อย่าเห็นแก่ตัวกันมากนัก รู้ มีเยอะๆก็ให้รู้จักแบ่งปัน ใครมีน้อยก็ต้องขยันเพิ่มขึ้น
อือฮึ
คนที่รวยอยู่แล้ว อย่าได้เห็นแก่ตัวอีกเลย เพราะวันหนึ่งคุณตายไปคุณก็ไม่ได้ใช้นะคะ ชีวิตพี่ทุกวันนี้พี่ไก่แฮปปี้แล้วนะ พี่ไก่ว่าพี่ไก่มีครอบครัวที่ดี แล้วก็มีเพื่อนที่ดีไม่กี่คน
ครับ
แล้วก็นอกนั้นไม่รวมนะ ที่มาสรรเสริญหน้าหลัง แล้วก็ไม่จริงใจ พี่ไก่ไม่ได้ใส่ใจในจุดนั้น
อือฮึ
มองเหมือนอากาศธาตุ แต่ก่อนอาจจะปลื้ม เดี๋ยวนี้เฉยๆค่ะ เฉยๆ อือไม่ได้ใส่ใจฮะ
อือฮึนะครับ ครับผม และถึงช่วงเวลานี้เนี่ยคุณผู้ชมครับ แน่นอนก็เป็นช่วงเวลาที่ไม่อยากจะจบนะครับ แล้วก็ไม่อยากจะไม่อยากจะให้รายการวันนี้มันจบไปนะครับ ซึ่งถือว่าเราได้รับเรื่องราวต่างๆ มากมายจากผู้หญิงคนนี้ในการใช้ชีวิตในการ เอ่อ เขาเรียกว่าดำเนินชีวิตมีทั้งสูง มีทั้งต่ำ ในการประกาศให้ทั่วโลกได้รับรู้ว่าไทยเป็นอย่างไรนะครับ แล้ววันนี้ผู้หญิงคนนี้ก็กลับมาอีกครั้งหนึ่งในการ เอ่อ สร้างชื่อเสียงให้กับประเทศไทย คุณผู้ชมต้องติดตามว่าเธอคนนี้กำลังจะทำอะไรให้กับประเทศไทยอีกครั้งหนึ่งนั่นเองนะครับ สุดท้ายเลยพี่กาดสั้นๆ อยากจะฝากอะไรอีกครั้งหนึ่ง ถึงทั้งดีไซเนอร์ไทยและคนไทยทั้งประเทศ
จำไว้นะคะ คนไทยที่คิดว่าตัวเองด้อยไม่มีจุดเด่น ทำไมเราไม่เจริญรุ่งเรืองเหมือน เหมือนคนแบบนั้นแบบนี้แบบนู้นอะไรก็แล้วแต่ ให้เรากลับหันมาหอ หันมามองตัวเองใหม่ แล้วก็พัฒนาตัวเองขึ้นไปเรื่อยๆ แล้วก็คำเดียวคือบอกว่าคนเก่งอย่าไปกลัว ให้กลัวคนที่มีความตั้งใจจริง
อืม
เพราะว่าพี่ไก่เป็นแบบนั้น พี่ไก่เจ๋ง แล้วมีความตั้งใจจริง ทุกอย่าง เมื่อถึงวันนั้นไม่ต้องคุกเข่าร้องขอ ทุกอย่างจะประเคนให้คุณเอง ให้คุณมั่นใจได้เลย คนไทยมีดีค่ะ พี่ไก่เชื่อ
นะครับ อืมนะฮะและนั่นก็ถือว่าเป็นเรื่องราวทั้งหมดที่เกิดขึ้นนะครับในรายการเอ่อข้าคือคนไทยนะครับทั้งสองตอนสองสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับกับผู้หญิงคนนี้ไก่อูกัสผมเชื่อว่าคุณผู้ชมหลายๆคนนะฮะก็จะได้รับรู้เรื่องราวแล้วก็ถือได้ว่าความเป็นไทยไม่ว่าอะไรก็แล้วแต่ก็ยังคงความเป็นไทยในสายเลือดนะครับแล้วก็ยังคงใช้ชีวิตด้วยความเป็นไทยและวันนี้ไม่ว่าจะไปอยู่ที่ไหนมาผู้หญิงคนนี้ก็กลับมารับใช้ประเทศชาติอีกครั้งหนึ่ง
ใช่ ค่ะ
นะฮะเพราะฉะนั้นคุณผู้ชมต้องติดตามให้ได้ว่าเรื่องราวเหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้นนะฮะและผู้หญิงคนนี้ในการรับใช้ชาติด้วยผ้าไทยพร้อมกับการออกแบบครั้งที่ยิ่งใหญ่ที่สุดนะฮะก็เป็นได้นะครับคุณผู้ชมครับต้องติดตามแล้วกันนะครับผมเชื่อว่าเอ่อรายการทั้งสองสัปดาห์ในวันนี้เนี่ยก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ถ้าถามตัวเองก็ประทับใจแล้วก็เรียกว่าเป็นการถ่ายทอดเรื่องราวที่ได้ทั้งข้อคิดได้ทั้งเอ่อแนวทางการดำเนินชีวิตนะครับแล้วก็ความเป็นคนไทยก็ยังคงอยู่
อ่า อ่าฮะ ค่ะ ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยถือว่าเป็นสิ่งดีๆนะฮะที่รายการข้าคือคนไทยนะครับทีมงานทุกคนก็ขอบรรจุผู้หญิงคนนี้นะครับเอาไว้ในหอเกียรติยศของรายการข้าคือคนไทย
ว้าว
นะครับ
เป็นเกียรติสูงสุดนะคะ ถือว่าเป็นเกียรติสูงสุด
นะครับ ใช่แล้วนะครับคุณผู้ชมครับแน่นอนแล้วว่ารายการข้าคือคนไทยเรื่องราวดีๆแบบนี้นะครับจะกลับมาพบกับคุณผู้ชมอีกแน่นอนวันนี้นะฮะต้องขอขอบคุณนะครับแขกรับเชิญพิเศษของเราที่เรียกได้ว่าถ่ายทอดเรื่องราวดีๆเกิดขึ้นมากมายในรายการของเรานะครับขอบคุณพี่ไก่นะครับอุมากรวรเศรษฐาพรขอบคุณพี่ไก่นะครับขอบคุณครับนะครับคุณผู้ชมสามารถติดตามรายการข้าคือคนไทยได้นะครับทุกๆวันอาทิตย์เวลา
ค่ะ ค่ะ
เก้านาฬิกาจนถึงเวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาทีนั่นเองทาง JCTV นะครับวันนี้นะฮะขอบคุณด้วยเลยนะฮะเสื้อผ้าของผมนะครับตั้งแต่สัปดาห์ที่แล้วจนมาถึงวันนี้นะครับขอบคุณเป็นใครไปไม่ได้เลยขอบคุณพี่ไก่ด้วยนะฮะที่ดูแลเรื่องเสื้อผ้าด้วยนะครับและขอบคุณสถานที่แห่งนี้นะครับโรงแรมวินเซอร์สุขุมวิทยี่สิบกรุงเทพนะครับขอบคุณผู้ที่อยู่เบื้องหลังนะครับที่ช่วยเหลือในการติดต่อเรื่องราวต่างๆนะครับนะคุณจิตบรรณาธิการ
ค่ะ ค่ะ นิตยสารโคร
บริหารนิตยสารโครแมกซีนนั่นเองนะครับขอบคุณมากๆเลยแล้ววันนี้เราคงต้องลากันไปก่อนขอบคุณคุณผู้ชมที่ติดตามรับชมรายการติดตามได้วันอาทิตย์ เก้าโมงถึง เก้าโมงครึ่งเรื่องราวดีๆแบบนี้ข้าคือคนไทยวันนี้ผมก๊อปปี้และก็พี่ไก่นะครับรวมถึงทีมงานทุกคนต้องลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ